สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel เนาะพี่น้องมื้อนี้กับบ่าวจรก็อยู่บ้านเนาะก็ มาตนาวันนี้ก็มานอนบ้านคืนหนึ่งเนาะพี่น้องก็มื้อนี้ก็สิออกนาคือเก่าแล้วเนาะเฮาก็ สิขับวีโก้เขายาวเฮาแล้วเนาะออกนาวันนี้ก็ออกไปหลายคนเนาะพี่น้องวันนี้ออกไป พวกป้าพวกลุงเพิ่นเนาะกับสาวพรแน่มื้อนี้ก็น้องแพ้วเพิ่นก็บ่ได้ไปนำเนาะพี่น้องเพิ่นก็ สิอยู่เฝ้าเพื่อนกับสาวแพนเนาะก็ เดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องวีโก้เฮาก็สิขับวีโก้คอยาวเนาะออกไปหน้า เช้านี้บ่าวจอนก็ถอยมาใส่ข้าวเนาะบ่าวจอนก็ตักข้าวในเหล้าออกไปหน้าเนาะ6กระสอบ เพราะว่ามันสิใกล้ยามไร่ยามนาแล้วย่านมันเข้ามาเอายากเนาะพี่น้อง ก็เอาไปไว้หลายๆก็ สีก็สีอยู่บ้านใกล้ๆแถวหน้าแหละเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเราเข้ามาก็มันค่อนข้างจะลำบากเนาะ เดี๋ยวบ่าวจรสิไปขับรถไถออกมาเนาะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็จอดท่าป้ากับลุงเพิ่นเนาะพี่น้องป้ากับลุงเพิ่นก็กำลังกินข้าวอยู่เนาะ มื้อนี้บ่าวจรก็สิเป็นโซเฟอร์เนาะพี่น้องเป็นคนขับรถออกไปเนาะ นี่เป็นสาวพ่อเนาะพี่น้องกำลัง หยอกลูกชายลูกสาวเพิ่นอยู่
สบายดีสวัสดีพี่น้อง น้ำ ขาบลิ้น
วันนี้เขาก็สิให้สาวพ่อเนาะพี่น้องเป็นมือกล้องให้คอยเนาะ ตอนนี้ป้าลุงเพิ่นก็ลงมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาก็สิออกนาเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่าวลาวสตูดิโอ ออกนาก็ออกไปเฮ็ดทั่วเฮ็ดห้าวคือเก่าเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยว ไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยพี่น้อง
เส้นทางในหมู่บ้านฤดูฝนก็เป็นสิแหละเนาะ เปื้อนเปื้อ
อ้อมหมด เอา ยาก
อีดีลบละ
ดีๆไปนำบ่
แล่นมานำ เนาะ อันนี้สิเป็นทางอัน
เดี๋ยวเป็นได้นะ
เป็นทางอัน ข้างๆบ้านเนาะพี่น้อง ทางออกนอกบ้านนะแบบว่า เลาะแคมป์บ้านนะพี่น้องเอ้ย เป็ดน้อยกับ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย คนแหงบ่เห็นเนาะพี่น้องเป็ดน้อยกับแซวๆอยู่โอ้โอ้ นะพี่น้องทาง
ทางออกหน้าเขาก็ค่อนข้างสิลำบากนะพี่น้อง
ทางนี้เป็นนากับเจ้าเนาะ แล้วก็ทางนี้เป็นบ้านเฮือนประชาชนค่ะพี่น้อง บ่ได้แม่นทางอันผ่าใจกลางบ้านเนาะอันนี้เป็นทางไปให้ไปนาทางแบบเลาะแคมบ้านเลยพี่น้อง
เอาเลข3บ่ได้เอาเลข3นี่ดับเลย
โอ้ยทางมันอันนี้มันก็ดับแล้ว โอ้ยคุ้มบักใหญ่หนึ่งบัดนี้ ขนาดพ้นตกละเถื่อสองเถื่อได้ พยายามดำนาดีรอให้สิคัก บ่อยากคิดสภาพเลย
ไปหาซื้อโซเล่ใหม่มาใส่
ทางกับน้ำเจาะขาดเบิด
เอา กับโซเล่โซเล่ยังมีบ่ครับเป็นโอเล่สี่
โอ้ ย่าน ห่วงไข่ลายตกอยู่นะ ใบมันตกแล้วเนาะ ค่อยค่อย ภาพกับสีสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง
เอาเลข3บ่รอด
ว้าว โคตรโพ โคตรโพ
โหด เอารถจักรมานี่บ่รอดพี่น้องเลย
วานเนี่ยได้จะได้ลงอย่าง
วานนี้จนเละเว้ยพี่น้อง
อยู่ไรอ้อย
ตอนนี้บ่าวจอนก็เปลี่ยนให้บ่าวลาวเพิ่นขับแทนเนาะพี่น้อง
พวกผู้หญิงเขาไปหาหน่อไม้เหรอ
พวกผู้หญิงเพิ่นไปหาหน่อไม้เนาะพากันไปหาหล่อหาหน่อไม้เพิ่นก็สิย่างไป ตอนนี้ก็ฮอดห้วยยางเลยเนาะพี่น้องก็ ทางก็ค่อนข้างจะลำบากเนาะ ถ้ายามฝนตกลิ้นในแห้งนักกว่านี้เนาะพี่น้อง เอ้ยทางก็บ่ค่อยดีเนาะพี่น้อง บืน โอ้สิขึ้นบ่ ถ้าฮอดยามมากเนาะพี่น้องแถวแต่ฝั่งนี่ท่วมเบิดเนาะแถวนี้
โอ้ย ฝนมาฝนตกโดนไปบ่ได้เลย ขาดบัดอ่ะ
เวลาฝนตกบ่ขาดเบิดแถวนี้
มันโลก
นี่นะพี่น้อง ทางก็เป็นโศกเป็นหลืบเบิดเลยเนาะ นี่ก็สิเป็นเถียงนาของชาวบ้านแหละเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดไร่อ้อยเนาะพี่น้อง หญ้าก็เขียวเขียว
เพราะว่าจะขี่ไปนี่
ขี่ม้ากับรถดับซ้ำพี่น้องเลย <laughs> ลงค่อยเนาะเบรกก็เบรกบ่อยู่พี่น้องไหลเลย
เบรกมันบ่อยู่ไง
เบรกมันบ่ค่อยดีเนาะ
ต้องมีมวยมาบนบ่ได้เลยแบบนี้
ทางก็
ขนาดที่ชุดบ่อยู่
ยากพี่น้องเลย
ไปละ
เจ้าว่าสิฆ่าบ่จัก
อ๋อหนทางโหดเกิน
เออ บืนบืน เออ เกือบได้สุกพี่น้องเลย
มันมองหน้ามันขาดพอดี
หมดน้ำมันขาดเนาะฝนตกในแห้งซอแห้ง
ต่อไปให้ไปบ่ได้เลยแหละนี่
เป็นห้องก็นี่แหล้วนี่
ถ้าฝนตกโดนๆไปบ่ได้เลยหมดเลย
มันเป็นห้องเป็นยังบ่อนน้ำไหลน้ำหยังเนาะพี่น้องมันก็ ขาดเบิดทางกะ ทางข้างหน้าแห้งโหดพี่น้องเลย
ดินตกเหนียวเลยได้เลย
ต้มเหนียวเป็นดินดากเนาะดินเหนียว ลื่นขึ้นได้ดินนั่นนี่ แต่ ปล่อยไปเด้อ ว่านในบ่อจอนเอารถจักรมาพี่น้องเละเบิด <laughs> ขี้ต้มโอเบิดแถวล้อแถวอย่างมาเนาะ
ไปก็บ่ได้แล้ว
ไปก็บ่ได้ดิ น้องแพ้วกับสาวพรก็จนได้ย่างเอาพี่น้องเลย โอ้เอียงคักแท้ <laughs> ลุยขี้ตมแล้วก็มาลุยน้ำอีกพี่น้อง
ตักขนาดเลย
ต้องเลข2เนาะเลข3นี่ไปบ่รอดพี่น้องเลย เข้าเลข3นี่มีแต่อยากดับ
โอ้ไปทลายเลยทางหลัง
ตีนทลายเลยติอยู่วันนี้เนาะพี่น้องที่บ่จอนให้น้องแพรวกับสาวพรลงย่างเนาะทางกะป๊าด มีแต่ขี้ตมเนาะ
โอ้
โอ้ โอ้อันตรายขนาดทาง ป๊าด สิปันลิ้นบักตะลูดแล้วนะ
ตะโลดไปตะโลดมาอยู่
โอ้ทาง ตอนนี้ก็ฮอดทางแดงแล้วเนาะพี่น้องก็ทางก็สิดีแหน่จักหน่อยเนาะ นี่ก็สิเป็นทางไปบ้านนากอยเนาะบ้าน ใกล้ๆหน้าบ่อจอแล้วเนาะ โอเคเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งบ้านฮอดนาเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดนาแล้วเนาะพี่น้อง รถก็จอดไว้ เก้เก้ มุม หน้าขาว โอ้โห โอเคนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเนาะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจอน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีสวัสดีพี่น้อง